ลมหนาวมาเยือนเพชรบูรณ์หนาวแล้วสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผม234บารมีบอนบอนสีบอนสวยมาแล้วจ้าค่าจะส่งก่อนเนาะแจ้งก่อน1ต้น2ต้น50 บาทนะครับพี่ๆ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร0649310997จ้ามาจ้าพี่ๆบอนด่างบอนป้ายสวยๆแล้วก็วันนี้พี่วันที่2แล้ว ลมแรงกว่าเดิมแล้วก็อากาศเย็นเจี๊ยบเลยอันนี้คือเพชรบูรณ์โซนล่างนะพี่ถ้าขึ้นไปบนเขาเขาค้อไม่ต้องสืบผมว่าปากสั่นแน่นอนตอนนี้ หนาวมากครับพี่เริ่มหนาวแล้ววันนี้เข้าวันที่2แล้วเข้าวันที่2แล้วแล้วก็อากาศครึ้มด้วยไม่ค่อยมีแดดมันก็เลยทำให้แบบ เย็นขึ้นไปอีกเนาะเย็นขึ้นไปอีกด้านหน้านี้ครับพี่โวเคโนมาดูบอนสีสวยเราดีกว่าหน้าดำแดง สวยๆแบบนี้กระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้วโวเคโนแดงสวย นี่สวยสู้หนาวเลยสวยสู้หนาว450จ้ะ450 บาทโวเคโน6นิ้วครับพี่โวเคโน6นิ้วนะ นี่ดำแดงสวยๆแบบนี้จ้ะพี่ดำแดงสวยๆแบบนี้เลยโวเคโนภูเขาไฟเนาะโวเคโนที่แปลว่าภูเขาไฟ ภูเขาไฟสวยๆมาเลยจ้ะ450กระถาง6นิ้วต้นนี้เลยจ้ะต้นนี้เลยต้นนี้เลยสวยแจ่มสวยแจ่ม ถัดมาด้านนี้มีราศีสักหนึ่งต้นแบ่งราศีสวยๆสักหนึ่งต้นจ้ะพี่ ราศีมีนราศีมีนราศีมีนต้นนี้เลยจ้ะสวยๆแบ่งราศีมีน500 บาทจากกระถาง6นิ้วครับพี่ ตับราศี สวยๆ ราศีมีนจ้ะ500 บาทต้นนี้นี่ด่างสวยนี่ฮาฟครึ่งเลยนะฮาฟครึ่งเลย กระถาง6นิ้วนะครับพี่กระถาง6นิ้วเนาะ หน้าด่างสวยๆเลย ฟอร์มเต็มกระถาง6นิ้วจะ500 บาทราศีมีนมาทางด้านนี้ครับพี่ชมพูป้ายเขียวเขียวป้ายชมพูชมพูตัดเขียวเขียวตัดชมพูสวยๆจ้ะหานุมานประสานกายครับพี่ลิงน้อยน่ารัก สวยๆตับรามเกียรติ์อันนี้ไม่น้อยนะอันนี้ล้นกระถาง6แล้ว หนุมานประสานกาย300 บาทจ้าล้นกระถาง6แล้วล้นกระถาง6แล้วนี่ ชมพูป้ายเขียวสวยๆเลยจ้ะหนุมานประสานกายเนาะ แล้วก็มีมณีเมขลาจ้ะพี่บอนกาบด่างชมพูสวยๆมณีเมขลาฟอร์ม6นิ้วเช่นกันฟอร์ม6นิ้วเช่นกันต้นนี้ เอาไป450จ้ะพี่มณีเมขลา มณีเมขลาหน้านี่สวยๆใบมันเงามากใบมันเงา ด่างชมพูสวยๆจ้ะ มณีเมขลาเนาะ450 บาทมณีเมขลาฟอร์ม6นิ้วล้นๆสวยๆจ้ะ ด้านนี้ มณีล้อมเพชรแผงครับพี่ตอนนี้มณีล้อมเพชรแผงเนาะกระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้วหน้าชมพูสวยมณีแผงหน้าชมพูสวยจ้ะ450 6นิ้วครับพี่6นิ้วต้นนี้ ด่างดีหน้าสวยด่างตั้งแต่ใบล่างใบเบี้ยใบแรกเกิดนะจ๊ะพี่ๆเนาะ นี่ยังไม่หลุดเลยนะยังไม่หลุดเลยยังไม่หลุดเลย ด่างทุกใบจ้ะหน้านี้ ชมพูเข้มสวยครับพี่450จากกระถาง6นิ้วมณีล้อมเพชร หน้าแผงมณีล้อมเพชรหน้าแผงด้านนี้ราศีเมษครับพี่ราศีเมษนะตับราศีนี่เห็นไหม ชมพูเข้มด่างชมพูเข้มจนออกแดงแล้วนะอันนี้ต้นใหญ่อันนี้เป็นเมษหน้าแผงนะจ๊ะพี่ราศีเมษหน้าแผงเนาะเมษหน้าแผงเมษหน้าแผงนี่ให้ดูใบร่างก็หน่อย ถ้าหน้าปกติเขาจะเป็น แดง แดงด่างแดงพื้นใบออกแดงเข้มแล้วก็ด่างแดงแดงอ่อนๆอีกทีนึงอันนี้หน้าแผงครับพี่จะเป็นพื้นใบเขียวเนาะแจ้งก่อนนะเป็นพื้นใบเขียวต้นนี้ ราศีเมษหน้าแผงสวยครับพี่ ต้นนี้ เอา500 บาทแล้วกันไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้ว ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วจะ500 บาทราศีเมษเนาะ หน้าแผงสวยหน้าแผงสวย500 บาทไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี่ ด้านข้างจะพี่ ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว ส่วนต้นนี้เป็นสาวนครชัยศรีครับพี่สาวนครชัยศรี นี่ต้นนี้เนาะต้นนี้สาวนครชัยศรี กระถาง6ล้นๆเช่นกันหลอดใหม่ชมพูสวยแจ่มออกมาเลย เหมือนจะฮาฟครึ่งนะพี่เนาะหลอดใหม่ฮาฟครึ่งหลอดใหม่ฮาฟครึ่งสาวนครชัยศรีฟอร์มนี้หน้าชมพูสวยๆจะพี่ชาชมพูทองเนาะ350 บาทสาวนครชัยศรี6นิ้ว350หน้าชมพูทองสวยๆครับ มณีมรกตตรงนี้มณีมรกตกระถาง6นิ้วเช่นกันครับพี่ต้นนี้6นิ้วล้นๆสวยๆ300 บาทจ้ะมณีมรกตด่างได้ดี สวยหวานละมุนจ้ะมณีมรกต6นิ้วล้นๆ300 บาทจ้า300 บาท มาครับอันนี้เอาเจอประสานกายอีกต้นเมื่อกี้ขึ้นเป็นเมื่อกี้เป็นขึ้นเป็นประสานกายต้นที่1แล้วกันนะพี่เนาะตรงนี้หนุมานประสานกายต้นที่2จ้ะ กระถาง6เช่นกันล้นจัดล้นกระถาง6จัดไซส์ใหญ่ต้นใหญ่หน้าสวยๆหนุมานประสานกายต้นที่2นะครับ300 บาท ตรงนี้เป็นมหาราชมหาราชมหาราชป้ายสวยฟอร์ม6นิ้วเช่นกันครับพี่6นิ้วล้นเลยมหาราช250จ้า มหาราช นี่เขียวตัด แดงสวยๆต้นที่1แล้วกันครับพี่ต้นที่1เนาะมหาราช6นิ้ว250ต้นที่1มหาราชต้นที่2จ้ะต้นที่2เนาะมหาราชต้นที่2นี่มหาราชต้นที่2จ้ะ6นิ้ว250ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นมณีมรกตมณีมรกตอันนี้เมื่อกี้ขึ้นไป1แล้วอันนี้เป็นต้นที่2แล้วกันครับพี่มณีมรกตต้นที่2 6นิ้วครับพี่300 บาทหน้าสวยๆเลยมณีมรกตนี่ต้นที่2นะครับหน้าสวยๆ หน้าสวยๆต้นโตๆกระถาง6นิ้ว300 บาทจะบิมณีมรกตต้นที่2แล้วกันต้นที่2แล้วกัน สวยๆเลยสวยๆเลย แล้วก็มีตรงนี้เป็นบัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์บัวสวรรค์ป้ายสวยแจ่มใบนี้ใบใหม่ล่าสุด ใบใหม่ล่าสุดบัวสวรรค์เนาะบัวสวรรค์กระถาง6จ้ะโอ้ลมแรงมากตรงนี้พี่คือแบบ ต้นไม้นี่โยกกันลืมล่ำเลยลมแรงครับพี่ลมหนาวเนาะลมหนาวอ่ะ300 บาทจ้ะบัวสวรรค์กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วบัวสวรรค์6นิ้ว300 บาทป้ายสวยแจ่มใบใหม่ ใบใหม่ แล้วก็พื้นใบนี้เริ่มเปิดชมพูแล้วนะพี่เนาะพื้นใบเริ่มเปิดแบบว่าความแบบกัดชมพูมาสวยแล้วก็ป้ายชมพูทับอีกทีนึง สวยครับตอนนี้ฟอร์มใหญ่ล้นกระถาง6เลย มาทางด้านนี้ครับพี่ทางด้านนี้มีตาบราศีอีกหนึ่งต้นสวยๆครับพี่บอลกราบเนาะราศีเมษราศีเมษ เมื่อกี้ขึ้นมีไปนะขึ้นมีมาแล้วขึ้นเมษอันนี้เป็นเมษหน้าปกตินะครับ เมื่อกี้ผมขึ้นเป็นเมษหน้าแผงเนาะนี่หน้าแผงจะเป็นแบบพื้นใบเขียวแบบนี้จะมี อันนี้หน้าแผงเนาะ หน้าแผงอันนี้หน้าปกติครับพี่หน้าปกติหน้าดั้งเดิม original จะเป็นพื้นใบออก แดงแดงเข้มไปทางน้ำตาลนะพี่แล้วก็ด่างแดงแบบนี้นะครับพี่แล้วก็อันนี้เป็นโซนพื้นสีพื้นใบเนาะ นี่น้ำตาลตัดแดงด่างแดง ราศีเมษ500 บาทจากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วตับราศีนะพี่1ใน12ราศีสวยๆ ราศีเมษ500 บาทกระถาง6นิ้วจากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว นี่ เข้มๆสวยๆ เข้มๆสวยๆราศีเมษ ตรงนี้เป็นเทพนาคาครับพี่เทพนาคาเทพนาคาเป็นบอนกาบบอนกาบ บอนกาบใครนึกหน้าไม่ออกนะพี่เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูครับพี่เทพนาคาเนาะต้นนี้เลยนี่มันจะเป็นเขียวออกน้ำตาลแล้วก็มีเหลืองมีเหลือง ในต้นเดียวกันนะครับพี่เทพนาคาเนาะ อ่ะต้นนี้ แบ่ง250แล้วกันครับพี่250เทพนาคาเทพนาคา250 บาทเนาะขึ้นต้น แม่ให้ดูแล้วสวยๆแบบนี้เลยจ้ะแบบนี้เลย เทพนาคาอันนี้เป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกต้นนะอันนี้ต้นที่หนึ่งเทพนาคากระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่250 บาท ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง แล้วก็เทพนาคานี่ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ เทพนาคาต้นที่สองจากต้นที่สอง ต้นที่สองต้นที่สอง แล้วก็เทพนาคาต้นที่สามครับพี่เทพนาคาต้นที่สามเนาะ ต้นนี้กระถาง 5.5 250 บาท นี่โตมาสวยมากโตมาสวยมากโตมาสวยมาก แล้วก็ด้านนี้ศิลาหุ้มทองใหญ่ครับพี่หน้าชมพูทองเนาะกระถาง6นิ้วแบบนี้จะพี่หน้า ชมพูหน้าชมพูหน้าชมพูแล้วก็ ทองเนาะชมพูทองแบบนี้ไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วศิลาหุ้มทอง400 บาทจ้ะใหญ่มากใหญ่มากครับพี่ ใหญ่มากใหญ่มากผมยกให้ดูนี่6นิ้ว6นิ้วไซส์ใหญ่ <laughs> จัดไป400 บาทจากศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทอง สวยๆจ้า ด้านนี้มีน้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์อันนี้เป็นหน้าชมพูทองนะครับพี่กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วณเมืองนนท์หน้าชมพูทองแบบนี้พี่เห็นไหมพี่สะโพกเปิดทองมาแล้วสวยๆครับพี่ เปิดชมพูทองมาแล้วสวยๆแบบนี้น้ำเมืองนนท์ต้นนี้450แล้วกันนะพี่กระถาง6 นิ้วเนาะ450 บาทหน้าชมพูทองสวยๆไซส์โตล้นกระถาง6ลงกระถาง10ได้สบายสบายครับพี่ณเมืองนนท์ นี่หน้าชมพูทอง สวยๆจ้ะต้นนี้แล้วก็มีไม้ ชมพูต้นนี้สีกาญจนาภิเษกครับพี่สีกาญจนาภิเษกสวยๆหน้าชมพูขอบทองจะพี่เจน2เนาะเจน2สีกาญจนาภิเษกเขาเรียกกันเจน2เจน2หน้าชมพู ขอบทองสวยตัดกันแจ่มๆกับพื้นใบเขียวแบบนี้450กระถาง6 นิ้วจ้ะ สีกาญจนา ภิเษกสีกาญจนาภิเษกเนาะ เจน2สวยๆจ้ะ มาทางด้านนี้ครับพี่ทางด้านนี้มีเพชรบ้านปทุมครับพี่เพชรบ้านปทุมเนาะต้นใหญ่ๆอันนี้กระถาง5 นิ้วป้าย สวยมากป้ายสวยมาก เพชรบ้านปทุมนะพี่เพชรบ้านปทุมเนาะไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยต้นนี้250 บาทครับพี่เพชรบ้านปทุมไซส์ใหญ่นี่ใบใหม่ป้ายสวยเข้มแจ่มกระถาง5 นิ้ว5 นิ้วอันนี้คือ ล้น5ล้น5จัดเลยพี่ไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่นี่เพชรบ้านปทุมใหญ่ๆบิ๊กเบิ้ม250 บาทป้ายสวยๆหน้าแจ่มแจ่มจ้าหน้าแจ่มแจ่ม แล้วก็มีอันนี้ไม้แยกหน่อครับพี่ไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ ตัวนี้ชื่อว่ามณีจันทร์มณีจันทร์ไม้แยกหน่อหน้าสวยๆด่างสวยๆเม็ดสีเริ่มมาแล้วครับพี่เม็ดสีเริ่มมาแล้วเนาะมณีจันทร์ไม้หน่อต้นนี้300 บาทจ้ะ300 บาทมณีจันทร์เม็ดชมพูหวานสวยด่างสวยๆด่างขาวเดี๋ยวตอนโตมีด่างเหลืองทองด้วยนะพี่ตอนโตไม้ตอนโตเต็มฟอร์มเต็มที่เนาะ แบบหัวแก่ได้ที่อะไรแบบเนี้ยเขาจะด่างเหลืองทองสวย หน่อนี้300 บาทครับพี่300 บาทกระถาง6 นิ้วนะแล้วก็ แบ่งอีกหน่อนี้หน่อใหญ่เลยอันนี้หน่อใหญ่หน่อใหญ่กระถาง6เช่นกันแต่หน่อใหญ่เม็ดสีมาเต็มเม็ดชมพูหวานแล้วก็ด่างขาวเริ่มจะเปิดเหลืองแล้วพี่ เริ่มจะเปิดเหลืองทองแล้วแต่นี่คือยังไม่เข้มนะเดี๋ยวเขาจะเหลืองเข้มยิ่งกว่านี้ อันนี้หน่อ2มณีจันทร์หน่อที่2หน่อที่2ต้นนี้450จ้ะไซส์ใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มไปเลย450ไม้แยกหน่อมณีจันทร์กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วครับกระถาง6 นิ้วเนาะ ด้านนี้เป็นเศรษฐีปีชวดโอ้โหด่างแดงสวยแจ่มเลยพี่ผมเอื้อมมาแล้วกันเนาะตรงนี้ หน้าแดงรอดใหม่ม้วนแดงออกมาเลย นี่ล่าสุดนะครับพี่ได้อันดับหนึ่งเนาะชนะเลิศอันดับหนึ่งงานประกวดที่บอนสีที่สุราษฎร์นะครับ นี่เศรษฐีปีชวดได้อันดับหนึ่งนะบอนสีที่สุราษฎร์ที่ผ่านมาล่าสุดนี้เลยต้นนี้แบ่ง 1,000 บาทครับพี่กระถาง 5.5 นิ้ว เศรษฐีปีชวดนี่เศรษฐีปีชวด ด่างแดง มีความทองด้วยตรงนี้มีความป้ายทองด่างทองมาด้วยเศรษฐีปีชวด 1,000 บาทครับพี่รอดใหม่แดงแป๊ดออกมาเลยสวยมากต้นนี้ นี่ ได้ที่หนึ่งคว้าที่หนึ่งคว้าที่หนึ่งสนามงานสุราษฎร์ลูกไม้ผ่าด่างชมพูเหลืองครับพี่สวยต้นนี้ ไซส์กระถาง6 นิ้วชมพูชมพูฮาร์ฟครึ่งแล้วเลือดชมพูขาวแบบนี้นะพี่แล้วก็ใบนี้ใบใหม่ล่าสุด ด่างเหลืองจ้ะด่างเหลืองทองมาเลยต้นนี้250ลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่ ใบใหญ่ๆก้านแข็งครับพี่ใบใหญ่ก้านแข็งเนาะ แข็งแรงแข็งแรงไม่ต้องค้ำไม้250กระถาง6นิ้วต้นนี้ลูกไม้ใบกลมเป็นลูกไม้เมล็ดครับพี่ใบกลมๆนี่เม็ดสีสวยแจ่มๆแบบนี้กระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเนาะ นี่ลูกไม้เพาะเมล็ดครับพี่ใบกลม ต้นนี้แบ่ง500บาทจ้ะ6นิ้วกระถาง6นิ้วลูกไม้เพาะเมล็ด500บาท ใบกลมใหญ่สวยๆกันเลยสวยๆกันเลย แบ่งต้นนี้ไม้ใหม่เช่นกันครับพี่ไม้ของนางสวนครับพี่ชื่อมณี เจ็ดแสงมณีเจ็ดแสงที่บ้านมียังครับพี่เพชรเจ็ดสีถ้ามีเพชรเจ็ดสีอย่าลืมมณีเจ็ดแสงต้นนี้นะครับเอ้ยชื่อของกอง ของจองกันเลยของกองอะไรอีกแล้วชื่อของจองกันเลยฮะแน่350จ้ะ มณีเจ็ดแสงกระถาง6นิ้วครับพี่หลอดใหม่ ด่างเหลืองเลยด่างหลอดใหม่แจ่มเลยหลอดใหม่เหมือนออกแบบเหลืองทองมาเลยนะพี่เนาะเห็นไหมนี่ โฟกัสให้ดูมณีเจ็ดแสงกระถาง6นิ้วครับพี่ด่างสวยๆ กระดูกม่วงขอบใบ ชมพูเข้มๆครับพี่ออกม่วงออกชมพูแล้วกระดูกใบกับขอบใบเขา มณีเจ็ดแสง350จ้ะ ทางด้านนี้มีเจ้าปอแก้วอันนี้คือไซส์ใหญ่เลยเจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้วครับพี่หน้าหวานหลอดใหม่ หลอดใหม่สุดจัดแน่นอนมาทรงแบบนี้มาแบบนี้นะครับพี่เนาะกระถาง6นิ้วเจ้าปอแก้ว300บาทครับต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนะครับ หน้านี้ใบใหญ่มากพี่ผมดูมือผมสอดนี่มองไม่เห็นมือเลยต้นที่หนึ่งหน้าสวยๆจ้ะแล้วก็ ต้นที่สองนะครับต้นที่สองเนาะต้นที่สองเจ้าปอแก้วต้นที่สองใครชอบหน้าเข้มๆแบบนี้นะจ๊ะนี่ หลอดใหม่หลอดใหม่ สวยครับพี่หลอดใหม่สวย300บาทเจ้าปอแก้ว ต้นที่สองจะต้นที่สอง แล้วก็ตรงนี้มี9ทับแยกหนอ9ทับไม้หน่อหน้าสวยครับพี่ หน้าสวยแดงแล้วก็ใบนี้ออกเหลืองทองเลย250 9ทับไม้หน่อกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว นี่กระถาง6นิ้ว250นะครับผมสวยๆเลยไม้หน่อด้วยด่างสวยโตไวไม้หน่อด่างสวยโตไว แล้วก็ด้านนี้มี อุสามณีนะครับพี่ด้านนี้เนาะนี่ไซส์กระถาง6นิ้วต้นใหญ่ๆเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับใครนึกหน้าไม่ออกแปะรูปตอนโตให้ดูครับพี่อุสามณี โตมาแดงสวยมากครับพี่แบ่งต้นนี้300บาทจ้ากระถาง6นิ้วเนาะ กระถาง6นิ้วอุสามณีเห็นไหม นี่ครับพี่เริ่มกัดแดงมาแล้วเริ่มกัดแดงมาแล้วใบนี้ใบใหม่ล่าสุด สวยแน่นอนรับประกัน confirm confirm ครับพี่อุสามณี โอเคครับพี่ตอนนี้ก็ ลมหนาวสะบัดเดี๋ยวบอลผมจะขอโยกกันตอนนี้ขอตัวกันแล้วกันเนาะสนใจก็กิ้งกลาง0649310997 3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อฝากกดติดตามให้น้องนี้เจอกันในพีหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า